lattekamattdew ไม่สนใจ ว่าจะมาถ่าย unbox แต่ก็ดูหมา หมาหลับหมาไม่สนใจเรา ไม่เป็นไร เราแกะเองได้ ว้าว lattekamaดูนี่สิ มานี่เร็วดูหูดิอะไร นี่อะไร นี่อะไร ของใครเนี่ย ดูสิดู โอ้ มีขนมด้วย นี่แล้วก็ลูกบอลของใครเนี่ย ลูกบอลเนี่ย เนี่ย ไหน ไหนดูสิ อุ้ยร่วง ดูดูดูของใคร ของใครเนี่ย เนี่ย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 ของหนูเปล่า ไหน ลองแกะดูสิ นี่ ใช่เปล่า ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊นี่ คือ อ่ะเดี๋ยวอ่ะ ร้องจะออกจากคอกแล้ว ปล่อยฉันไป ฉันง่วง <laughs>